หน้าหน่อยห่มเย็นๆสิหมกปลากิน นี่ อ่ะเรากินได้สักสามคาบแล้วเด้ตัวนี้
อืมเครื่องทอด
เออ ตกมากกล้วยก็กำลังงามแตกขึ้นคนหนึ่งหันอืดครับพี่น้อง อือหือ อือหือผักเขียวต้นใหญ่ๆ แล้ว ต้นเอาจุกออกมาตัวเอามาแต่พ่อเขาสิกินก่อน
ได้
เสียบไปบ่กันสุกไป
โอ
โอ้้ แต่แซ่บครับ
บ่ได้ใส่น้ำบ่เนี่ยน้ำมันออก
น้ำออก
สวัสดีตอนบ่ายๆเด้อจ้ามื้อนี้ ว่างหนึ่งหันผัดครึ้ม ผัดพ่อนี่ผัดแดดออก โอ้ยเป็นรุ่น ทำความสะอาดจ้ะ ทำความสะอาดก็ดีได้แปลนออกหนู ก็สิจะบ่ได้มาส้นมาอาศัย หนูมาส้นมาอาศัยคันมันหกอะ ลงตัดเขากันน้ำเฮายามเขาเฮางามเฮาเกี่ยว มาทำความสะอาดออก วัยรุ่นเนี่ยเราอยู่ซื่อๆว่าเป็นนี่ดีเบื้องต้นผักแค่ปลาเมสู่ ที่แม่งาอยู่พี่ต่ำๆแหม เราก็สิว่ามันหกคือจังไดนี้ตัดออกหมดเลยขึ้นไปฮอดงาเข้า นี่ต้นผักเม็ก กินกับลาบปลา ก้อยปลาก็ได้จ้ะ แล้วแต่เฮามัก แม่ตัวมาปลูกไว้สองต้น นี่ ต้นบักนาวกับบักเขียบ เกิดอยู่นำกันแม่ตู้ว่าสิตัดบักเขียบออกก็เสียดาย มันอยู่นำกันเลยนี่ มันบ่ฮ้อนแดดติพ่อรุ่น บ่ฮ้อนแดดบ่
ฮ้อนอยู่แล้วล่ะอยากเฮ็ดมันแขนไว้จักหน่อย สวัสดีครับเอา <laughs> โอ้ยตัดหญ้าแถวอัน ทำความสะอาดน้ำกูเที่ย อันพ่อมันเปลี่ยนจักหน่อยพ่อได้ ยันหนูมาอยู่เด้อพี่น้อง ก็เลยสิมาเล่มแถวสวนครัวออกจักหน่อย
ข่อยถามเนี่ย เอาต้นสมปล่อยข่อยเหลือแต่เหงาเฮ็ดจั่งใดข่อยปลูกยากแฮง
ถามว่า โอ้อันเพิ่นว่าตัดออกแล้วมันเดี๋ยวก็โป่งพ่อหน่อยว่าตัดออกโลดเพราะว่าคันยามนั้นมันก็โป่งขึ้นอีกต้นสมปล่อย
มันปงอยู่ติ
โป่งมันบ่ทันได้ขุดเหงามันเนาะ
บ่เอาออกสู่งามันปงให้บ่ล่ะ
โป่งคือเก่าล่ะมันบ่เป็นหยังดอก
ไปหน้าใหญ่ก็ขึ้นมาหน้าน้อยคือเก่าล่ะพี่น้อง เอาผักขึ้นมาปลูกก็เลยว่าเฮ็ดอยู่หน้าน้อยนี่ล่ะเฮาตองอิหยังก็มีมื้อนี้สิหมกปลาจ้ะ
หมกปลาบึก
หมกปลา
แม่เล็กจ้ะ
เออปลาแม่เล็กคือเก่าล่ะ
จงไว้อยู่
แม่น้องไอไปเอา ลกต้นกะเพรามาปลูก
นี่
ก็เลยเลยมาเลยเลยว่าเฮ็ดอยู่หน้าน้อยนี่ล่ะฝนบ่ตกดอกคือมื้อนี้
ปลา
ได้ละปลา
พูดนะ
อากาศ หน้าน้อยห่มเย็นๆสิหมกปลากินนี่ใบตองเฮาก็บ่อึดพี่น้อง
เต็มอยู่
ใบตองห่อส้ม <laughs> แล้วเอาอาศัยเอาใบตองน้ำทงน้ำตานี่ล่ะน้ำหน้าเฮา เบิ่งแนวหมกใส่ มาใส่บักเขีย
ตำบักพริกก่อนจ้ะ
ผักชี ตะไคร้ข่อยมาแล้วเด้อยู่ไสล่ะ
เออเห็นมันอยู่นี่แล้วมันไปใส่
พูนเอามาแต่มื้อเช้าว่าสิมาใส่ต้มปลาฝนห่ำ
ฝนห้ามเลยไป
<laughs> เลย ทิ่มตะไคร้ไว้เลยพูนไปเก็บมาหมดแล้ว
ตำพริก หัวหอมจ้ะใส่ลงไปตะ
ปลาเฮา ขาวจั๊วะเลย หมกปลาบึกจ้ะ มีดแล้วก็เป็นตะเข้าเนี่ย <laughs> มีดแม่
หั่นเทื่อละซี่เลย
มีดแม่น้องไอเอา นี่มีบักเขียผักซี่ผักหอมจ้ะ ตะไคร้ หอมแดงเขามีบ่
แต่
หอมแดงพริกแห้ง
มีหอมอยู่
อืม พริกแห้งพริกสดใส่หมด แต่ว่าใบตอง ท่านได้สีกคือเก่าล่ะ
นี่เด้
อยู่กับปานต้น นี่
ตัดยามใดก็ได้
พี่น้อง อาอยู่กับต้นนี่ล่ะ
ตะไคร้ลงไป หอมลงไปจ้ะตำมัน
พี่น้องแม่น้องไผ่ได้หยังมาพุ่น
ไปเก็บใบบักกูดจ้ะ
เอาเจ้าก็บอกเกษตรตัวนั้นมานำเนี่ย
ฮะ
กินกับตำหุ่ง
ไปเลยไปอัน เคาะเบิ้งบักมี่แหม่พี่น้องนี่ฮะ
สุกติ
ฟังเสียง
น้องบัวบัวบัว
สุกบ่
ตาตีแล้วได้ล่ะ
แม่นพุ่น
อืมโอ้ พาบางห้องคือบ่หอมเหรอ
เอาไว้จักมือก่อน
ติ ไปสั่น
บักมี่คุณหลายจ้ะ
เอา
หน่วยที่สองแล้วเด้นี่
อืม
หน่วยแรกต้นของแม่น้องไอ้ เครื่องที่เราตำลงจ้ะ
ข่าตะไคร้ พริกแห้งหอมแดง
ผักลงจ้ะมีบักเขีย ผักชีผักหอมจ้ะลงไป
แต่มีบักเขียดีๆหลายๆก็ดีเนาะแซ่บ
บางคนเพิ่นใส่ข้าวเบียร์นำจ้ะ
อืมเฮาบ่ใส่
มีก็ใส่บ่มีก็บ่ใส่
<laughs> เฮาอยู่นา
<laughs>
อยู่นา
พริกลงจ้ะแล้วก็ใบมะกรูดตาม
เออ
ปลาแดกลงไปจ้ะ สิหลายเติบ
สีนัวๆหมกปลา
ชูรสจ้ะ บ่ทันพอเด้พี่น้อง <laughs> นี่
ใส่อีกจักหน่อย
จังแม่น น้ำปลาบัดนี้น้ำปลาจ้ะกาเอาจักหน่อย
อืมนั่นละ พี่น้องเกลือก็สิมาอีก
เกลือ เกลืออีกจ้ะ เอาเกลือนิดหน่อย คนใส่กันบัดนี้
นี่
ปลาบึกจ้ะนี่ปลาบึก
ปลาบึกแม่เล็ก อ่ะเรากินได้สักสามคาบก็ได้ตัวนี้
แม่นเทิงทอดเทิง
เออ สามคาบด้วยนี่
ตัวเดียวจ้ะนี่ ตัวหนึ่งอ่ะแบ่งไปพอน้อย
อืม ตัวใหญ่เลย สามคาบ
หาใบตองแล้วบัดนี้
นี่ก็เอาใบตองแล้วต้มหมักไว้ <laughs> ใบตองก็บ่ยากดอกอยู่กับที่นี่
ให้จักสองหมก
ตัดตอง เอากับป้านี่แหละพี่น้อง <laughs> ตองเขาก็อยู่กับที่กำลังงามขึ้นเด้ถือฝน ใบตองถือฝน โอ่งแม่น้อยก็สิย้ายไปไว้กลางสวนก็บ่กลางดอกว่า เพราะไว้ท่าน้ำหดนั่นต้นไม้
สิเฮ็ดสิเฮ็ดสองหมกใหญ่ๆ
อืมต้องหมกใหญ่ๆติ
แม่น
เอาเจ้าอย่าเฮ็ดหมกใหญ่ เถาะ พอได้ไปหาเทียมมันเหลือก็พอได้ไปอันนี้แบ่งไปให้ผู้นั้น
เอาค่ะ
แบ่งไปให้ผู้นี้ <laughs> อันใหญ่มันสินั่นเด้ หมกใหญ่เฮาเฮ็ดกินแล้วก็ หมกน้อยแบ่ง หมกใหญ่ๆแม่น้องไผ่ว่า
หมกนี้พิเศษ
หมกพิเศษ อืม หมกหนึ่งแบ่งไว้หมกหนึ่งให้ผู้หนึ่ง <laughs> หมกหนึ่งน้องไผ่หมกหนึ่งแม่ม่วน ผู้บ่ออกมาก็บ่
สิเฮ็ดหมกน้อยนำจ้ะ
อืม หมกน้อยนำ
เดี๋ยว ลูกโดด
โดดลงไป หมกใหญ่ๆก็เห็นหมกหวกนี่ติ <laughs> ไอ้แม่เราบ่อยากกินหมกหวกหมกใหญ่ๆหมกเดียวคือพอน้อย แม่น้อยก็หมกให้ใหญ่ๆผู้เดียวนั่นล่ะ มักคักตัว
นี่ก็ใหญ่
หอมห่วยๆอืมเอ้ย มันสิเข้าซึ่งค่อยได้บ่ล่ะ <laughs> ซึ่งแม่น้องไอ้น้อย
<laughs> ใหญ่โพด
<laughs> เข้าได้อยู่อืมงุ้มลงไปก็มับได้
ในหมกน้อย
อืม
ได้หลายหมกอยู่เด้หมกน้อยพู้นน่ะ
หลายแล้ว หมกใหญ่พิเศษหมกหนึ่ง
เราคนไปนำเรื่อยๆจ้ะ
หมกน้อย
ตอนปลาใส่นำไปเด้
<laughs> หม้อน้อย หม้อน้อยแล้ว ถ้วยหนึ่งพุ่นแล้วนั่น ฝนตกมากกล้วยก็กำลังงามแตกขึ้นน้ำคูสา ว่าหนึ่งหันอืดคักพี่น้อง
นี่แล้วเป็นตาฮอ
ตอง วันนี้ ขึ้นมาก็เดียวกันละถือฝน
เดี๋ยวจะฮอดสมให้พี่น้องงามไป
ก็สิบ่อึดตองห่อสมดอกจักหน่อยเฮาพอได้ห่อ
ห่อสม
เนาะ ได้ไปซื้อเพิ่นก็เก็บเอาอยู่สวนเฮานี่ล่ะ เต็มซึ่งบ่
เต็มซึ่งหมอกตอก
จังซั่นเด้ล่ะนอนลงก็ได้อยู่ได้เฮ็ดว่าซึ่งหน่อย
เอากันนอนลงน้ำนัวมันไหลออกเด้
อ่า น้ำนัวมันสิไหลออกติ
แม่น
เที่ยงจักหน่อยพอหนึ่งๆไว้จักหน่อยนี่ก็ได้บ่ต้องว่านอนลงคัก
ห่อบ่ได้งามปานใดดอกพี่น้องตอง
เอาหนึ่งหนึ่งลงจังหน่อยอืม
โอ้ย
จังให้นี่ นั่นเห็นบ่พอดีบ่ <laughs> ซึ่งข่อย
หมกใหญ่ก็สิได้นึ่ง
<laughs> ซึ่งข่อย
ซึ่งแม่น้องไอ้
หน่อยเนาะอยู่ผู้เดียวก็ซึ่งหน่อยละ
<laughs> ซื้อซ้ำผู้เดียวแล้ว
<laughs> ซื้อซ้ำผู้เดียว
บ่คิดว่าสิเผื่อหมู่นำบ่
เอา พยายามคิดว่าพระหาปูเนาะ ไฟก็จะมาล่มแท้ พี่น้อง ที่จริงไปซื้อซึ่งใหญ่เด้มันบ่มี <laughs> เลยได้ซึ่งน้อยบ่แม่นว่าตั้งซื้อซึ่งน้อยเด้อพี่น้อง ไปซื้อซึ่งใหญ่มีซึ่งน้อย อยากได้หลายก็เลยซื้อเลย ตำบักหุ่งพี่น้องแปลบักเกษตรมากินกับตำหุ่งในประตูนี่นี่ต้นนี้ละ
หมก หมกปลาเฮาใกล้สิสุกแล้ว
เออ นี่บักเกษตรอ้อมสวนอยู่แล้วเพราะว่ามากินน้าหน่อยบ่อึดผักกิน บักเกษตรก็อึด อ้อมสวนอยู่พี่น้อง
ประตูว่าเราเอามาหว่านเป็นกระสอบยังบ่อัน <laughs>
ก็บ่เป็น <laughs> อยู่นี่ไปบางไรก็จะว่าได้ตัดทิ่ม
เอาบักกอกเขาแกนแล้วเด้นี่
ใกล้สุกแล้ว ใกล้ได้เกี่ยวข้าวติ
บ่อ่อนแล้ว
<laughs> ใกล้ได้เกี่ยวข้าว
บ่ได้เกี่ยวดอกพุ่นละตุลาพฤศจิกาธันวาพุ่นล่ะ
นี่แม่ประตูต้นบักเกษตรนะนั่นอยู่ละองนั่น กองลงมา เศษแย่แล้วเด้พี่น้อง
นั่นยอดกอก
ยอดกอกก็อยู่กับนี่ <laughs> อยู่ในสวนนี่ เสียมีครบตัวอย่าง
ประกอบกันอยู่สนปุ่น
บักกอกอยู่แจพุ่น บักนาวก็อยู่แจหนึ่งอีกอ๋อ ครบอย่าง ซื้อบักนาวมาอีกจากต้นเนาะนาวอะไรเม็ดไหม
เอาไปเก็บผักขามากินกับตำหุ่งก็สิแซ่บดีเด้
ยังสิแม่น เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บผักขา
มื้อนี้ตำหุ่งเฮิมติ
เอาเนี่ยไปตัดยอดผักขาพร้อม
ตำ
ตำบักหุ่งเฮิม ใส่บักกอก
บักหุ่งลงไปเลย
นี่พี่น้อง หุ่งเฮิม ยังดุยหุยอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้กินต้นของแม่น้องไอ้ <laughs> กันไก่พอมาเชียกว่านั้น
บักหุ่งอ่ะ
ซื้อบักหุ่งมาปลูกไปหั่น ก็เสียต้นใหญ่ๆ
มันไปเป็นหน่วยแล้วอยู่ทางหลังบ้าน
ก็เสียต้นใหญ่ๆมาปลูก มันก็บ่มี
สวด
แซ่บแล้ว
สวดลูกชิ้นลงไปนำ
เอาลูกชิ้นใส่อีกมือทำหนาเป็นสัวใส่ กุ้งใส่ปลาหมึกมาใส่ลูกชิ้นพี่น้อง แซ่บคือกัน
เอาแซ่บแล้ว
จั่วจั่วจั่ว จั่ว ตำบักหุ่งเฮิม สัวใส่ลูกชิ้นเอ้ยแต่แซ่บคักพี่น้อง เป็นไง
โอ้ก็สิพอสุกแล้วตัว
<laughs>
นี่ใส่
เอา
ปานนี้
นี่ปลานั่นก็พอ
สุกออกมาตัวเอามาแต่พ่อเขาจะกินก่อน
ปลาขาวขี้โพหน่อยแม่ปลาซิวขี้โพไหม
มื้อหนึ่งเขาไว้ใส่ซึ่งไว้หั่นละ
นี่ปลาซิวขี้โพสิ
อึบ
เอาฝาปก
เอาสามหมก
ฝาปิดไว้
สั้นล่างก็มี
อืม
ฮะ หมกใหญ่
พิเศษเปิดเบิ่งกันนะสุกไปโอ
โอ้
้ แต่แซ่บคัก
บ่ได้ใส่น้ำเด้นี่น้ำมันออก
น้ำออกแล้วเนาะ เด้อพี่น้อง
นอนลูกนอน
กินหมกปลานำกันจ้ะโอ้ยหมกใหม่ๆห่อนๆทางนี้ก็ตำ ตำซั่วใส่ลูกชิ้นเอา ผักขาผักกันเกษตรในสวนเฮานี่แหละจ้ะ แซ่บนำกันเด้อจ้ะ ซิมมันกันนะประตู
คือหอมมีห่วยแต่ติ
บ่ทันได้ว่าให้ซิมลงไปแล้วเด้มือ จ้ำน้ำนำ
อืมดำน้ำมันยังนัว
แซ่บ
ไปพี่น้องกินของกันเฮากินข้าวสวย
มาเด้อจ้ะ
แต่กี้ข่อยบ่เข้าใจได้ว่าข้าวสวยจังได๋คือคำแล้วว่ะ
เอิ้นข้าวสวย
แต่
สวยเขาง่าย
ว่าติ
ข้าวสวยจังได๋คือคำแล้วซั่นนี่
โอ้ ยามเช้าเพิ่นเอิ้นข้าวงาย
อืม
ปรุงได้รสชาติพอดี ปรุงแบบบ่ซิมเด้นี่
อยู่กับฝีมือดอกว่าติ
ให้มีผู้ชิมนำอยู่เป็นสิพอดีบ่พอดี
แซ่บเด้ แซ่บ
อยู่ของโลกคำไหนคือว่าแซ่บคำมันติ
แซ่บแล้ว
อืม
ไปซิม
โอ้แซ่บคักว่าติ
ชิมมันก่อน
ข้อยคุยเด้อ
ไม่ได้ป่ะ
เสียงแล้ว
อันนี้คือเนื้อส่วนท้องจ้ะ
นกความมัน
พุ่งมัน พุ่งมันแซ่บ
รุ่นนั้นแม่เล็ก
อืม
เด้อแม่เล็ก
อืม นกปลา
แม่เล็กพร้อมลูกๆ
อืม นกปลาไง
เพราะว่าแม่เล็กแล้วว่าลูกแล้วหลาย ได้ปลาแดกก็สิไปฝากลูกๆกินนำ
โอ้
เฮาบ่ทันได้ปรุงหม้ออยู่เด้ ลูกๆแบบแบบฮักกันจังซี้แหมฮักกัน
เอาไว้หั่นละ
เรื่องฝนโดนหมอใหม่บ่ล่ะ
เอิ้น เอิ้นลูกเอิ้นเต้าไป น้ำยังหลายบ่ซั่นเด้ บ่ได้เปิดเบิ่ง
บ่ไหล บ่ไหล
มันเป็นไง
บ่ไว้ใจ
มันสิขี้ปลาซะหรอว่าติ
ผงลง
ตักน้ำมันมันตัก
เอาเอาเอามาสิความ
ตั้งน้ำไม่พอน้ำเด้อน่ะคิด
อืมไปไป
มันสิลุกแล้วว่าติ
อืม
แม่นอีหลีแหมพี่น้อง
หม้อไหมอ่ะ ไม่ติ
เอาสิไหม
ยังมัน
น้ำบกพอดีพอดี เยอะถึงบ่
อืมนั่นละ
ตำซั่วลูกชิ้นก็แซ่บ
ที่เราเห็ดป่ามันมัน มันพอดี
นั่นดีกว่า
พากันนั่นไล่หนูกับพ่อใหญ่รุ่นอยู่สวนครัวว่าสิได้มาขัว บ่หมานซ้ำรอให้พ่อใหญ่รุ่นเอาหญ้าออกให้
กินปลา
<laughs> ไปปอกหวยหนูใหญ่ หวยบักใหญ่
มันไปเนี่ย
ไปทางไหนบ่
ไปตัดหญ้าเสียงทองห้อง
มันนั่น มันแล่นออกไปเขาทอไหมพ่อ
หืม
มันไปเขาทอ
เอามันเปิดอีกก็ได้เด้อ
อืม
เนาะ
อืมนี่ก็กินบ่หมด กินลงไป
กินมาก่อนเถอะ
อืม
มันห่อนอยู่
ปลาที่
เห็นได้พอ
เห็ดปลาหมกเนาะจังซี่เนาะ
อืมปัง
อืมเลย
มื้อนั้นมื้อกินปลาจุ่มอันอีพ่อ เราบ่ได้กินน้ำหมูเลยกินต้มมัน กินต้มมัน
ต้มหัว
ต้มหัว
อืม
ต้มหัวก็แซ่บแล้วว่ะ
แซ่บตัวตุ่มหัวปลาใหญ่
อืม
คำนี้ถือกลาง
อืม ปลาใหญ่แซ่บใหญ่จัง
คือมันวายลีตัวตี แต่ว่าปลาคนนี้แบบย่ำต้มมันตั้งมันนี่กลางกว่า ไปเนี่ยตะเผามัน กิน
คนนี้ก็แซ่บไปก่อน
แซ่บเมียคือกันตี
แตงโมหมดแล้วคิดฮอดบักแตงโมเด้ มันสิเต็มกล่องเต็มนี่
เดี๋ยวไม่ได้ปลูกอีกทีเดียว
มันกินหอดแต่
ปลูกน้ำมัน
แตงโมตัวมันกินหวานๆแซ่บแม่ แตงปลอดสารพิษบ้านเฮา
เป็นหมู่ทีมงานทาง <coughs> ต้องมันสั่ง ถึงด้วยสุกปูถึงใครอยู่ปูบ่สุกอยู่เลย โอ้ยแม่น้องไป
ได้หน่วยสุกสุกคนบ่น้อ
อยู่ว่าจ้ะ
มันกินสุกสุกคนบ่
มันอยู่ข้างในเฮาก็บ่ฮู้
นั่น เสียสุดยอดเต็มเกียร์น้ำมัน
อืม
ขอบคุณที่ครับขอบคุณพี่น้องมะนาว ที่ก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามครับอิสานบ้านดงน้อยครับ ยังไงก็บายนี้วันนี้ไปรุ่นความทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า